สวัสดีค่ะ คุณสุอัดไอวีโอ เสื้อลายดอกพิกุล เพิ่งเสร็จเสร็จเมื่อคืนนะคะ คอคุณสุทำเป็นแบบ กุ้นกุ้นกุ้นเฉยๆอะเพราะว่าคุณสุ คิดว่าตอนแรกคุณสุทำเป็น อะไรนะ เป็น เป็นหอยเล็กๆเล็กๆอะคุณสุว่ารู้สึกมันไม่เข้าเพราะอะไรเพราะว่าคุณสุโชว์โชว์แขนแล้วใช่ไหม โชว์แขนแล้วแล้วก็โชว์แขนสองชั้นแล้วแล้วก็โชว์ตรงตรงชายแล้ว แขนคุณสุเลยคิดว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วเนาะ ผมไม่ใช่แล้วคุณสุ เลยรื้อรื้อคอแล้วก็ทำคอใหม่นะคะ อ่า เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แขนสิบเก้าตัวยี่สิบนะคะ กับผ้าถุงสีขาวคอนบุรีนะคะ สวยมากค่ะชุดนี้สวยมากนะคะก็เลย อัด นายเพื่อนชมสัก นาทีสองนาทีนะคะ ชมแล้วคุณสุก็ จะใส่ถ่ายนะคะ นี่คือแขน แขนกระดิ่งนะคะ แขนกระดิ่งคุณสุทำเป็นแขนกระดิ่ง นะคะใส่ก็จะ บานนิดๆนะคะ ใส่แต่คุณสุยังไม่ใส่ซับเขานะคะ แขนข้างนี้ นะคะ เดี๋ยวจะล้างแขนข้างนี้เข้าไปอีกนิดหนึ่งพอดีมันหยานไปนะคะ ล้างเข้าไปนิดหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยเกินกันนิดหน่อย <laughs> เกินกันนิดหน่อย <laughs> อาจจะแก้ไขนิดหน่อยนะคะ ให้นางดูดูสวย รู้สึกไม่เสียได้นิดนึง โอเค งั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะพอดีขนส่งมาโอเคค่ะเจ็บเจ็บภาพมาให้ชม